สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้เรามาคุยกันในบ้านอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากข้างนอกอากาศเริ่มหนาวแล้ว วันนี้วันเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะ วันนี้ก็เลยอยากมาคุยกับเพื่อนๆต่อเรื่องว่า คลิปที่แล้ววันจบไว้ที่ว่าวันจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าวันไปทำผมที่ไหนนะคะก็เนื่องจากว่าอย่างที่เราบอกนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มันมีความทันสมัยอะไรมากขึ้น อยากรู้อะไร คือเข้าไปหาในอากูรู้ทุกสิ่งอย่างนะคะ แบบอยากดูรีวิวอะไรก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ อยากดูรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตึ๊ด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  มันบอกมาหมดทุกอย่างเหมือนอันนี้เหมือนกัน เหมือนวันเหมือนกันนะคะ วันอะรู้ว่าวันจะต้องไปทำฟันทำผมนู่นนี่นั่น วันก็ search เข้าไปเลยนะ วันก็เลยไปเจอร้านทำผมที่เซ็นทรัลโคราชนะคะ ชื่อร้านเอาเอาเอาแล้วจำชื่อร้านเขาไม่ได้อีกแล้ว แต่เดี๋ยววันอะจะ add ชื่อร้านไปให้นะคะ แล้ววันก็วิธีเลือกของวันก็คือวันก็ไปดูในคอมเมนต์ว่าเขามีคอมเมนต์อะไรกันบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วที่ประทับใจก็คือเอ่อเหมือนช่างตอบไว น้องๆที่ร้านนั้นตอบไวอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยได้ เราก็เลยสรุปกับตัวเองว่าอ่ะสรุปเราจะไปทำร้านนี้ ก็คือร้านเนาะร้านอยู่ชั้นสามที่เซ็นทรัลนะคะ อยู่ข้าง อยู่ข้างๆแบงก์เอ่อกสิเอ้ยไม่ใช่กสิกรกรุงศรีอยุธยานะคะ น้องๆน่ารักมาก จำชื่อร้านไม่ได้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยววันจะไอ้นี่ให้นะคะ แล้วก็สรุปก่อนทำก็คือเดินเข้าไปบอกช่างเลยนะคะว่าปัญหาพี่มีอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อยากทำสีอะไรก็บอกเขาไปเลย แต่จริงๆอ่ะวันอ่ะไม่ได้เลือกสีผมว่าวันจะทำสีอะไรนะคะ วันอยากแค่จะแก้ปัญหาด้วยการทำไฮไลท์ เพราะเนื่องจากวันอ่ะมีผมงอกขึ้นแล้ว แล้วทีเนี้ยมีความรู้สึกว่าอยากทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราอ่ะมีความสะดวกสบายในกรณีพอเรากลับมานอร์เวย์แล้ว เราจะได้ไม่ต้องแบบทำสีบ่อยๆ หรืออะไร เพราะว่าวันรู้อยู่ว่าสุขภาพผมวันอ่ะไม่ค่อยจะโอเคมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้คุยกับช่าง ช่างเก่งมาก น้องๆน่ารักมากจริงๆนะคะ น้องก็แนะนำว่าทำสีนี้ดีไหม ให้ทำไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะให้ช่วยให้วันอ่ะหลังจากเนี้ยวันอ่ะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะว่า ผมเราหงอกไวผมเรายาวไวแล้วผมก็หงอกเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันก็เลยได้แก้ปัญหาก็เลยนี่ค่ะได้สีนี้มาแต่ว่าที่ปลายเป็นม่วงๆอย่างนี้นิดนึงนี่เนื่องจากว่า พอวันทำสีอย่างนี้แล้วอ่ะวันอ่ะก็เลยใช้แชมพูม่วงนะคะเพื่อนๆปลายมันก็เลยแบบว่าเป็นสีม่วงๆประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคะปลายเป็นสีม่วงๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลพอใจทั้งสีผมและเนื่องจากวันไม่ได้ทำแค่สีผมอย่างเดียววันก็ให้น้องทำบำรุงเขาก็จะดูแลบำรุงผมที่ ร้านเลย
You can say what you want.
นะคะแล้วก็มีการเล็ม
I already know it's destiny.
บ้างนะคะไม่ไม่บ้างหรอกค่ะเล็ม ผมให้เป็นทรงก็คือสไลด์ผมให้วันนี้แหละค่ะทำสไลด์ผมนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำไฮไลท์นะคะทุกคนก็
Maybe you should stop.
เอ่อ อย่างน้อยๆก็ถูกใจแต่ถามว่าราคาแรงไหม อันนี้วันคิดว่า เอ่ออยู่อันนี้อยู่ที่อยู่ที่เพื่อนๆเลือกเลยนะคะเพราะว่าวันคิดว่าเอ่อร้านทำผมมันมีหลายร้านมากไปเลือกเอาตามความ ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะทุกคนเพราะเอาเข้าจริงๆอ่ะถ้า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 สำหรับวันอ่ะวันถือว่า วันเอาราคามาเทียบถ้าวันทำที่นอร์เวย์ด้วยราคาด้วยด้วยแบบอยากทำสี ตัดด้วยแล้วก็บำรุงผมด้วยเนี่ย วันคิดว่าราคาก็จะพอๆกันแต่สำหรับวันอ่ะวันอ่ะรู้สึกพอใจเพราะมีความรู้สึกว่า พอทำบำรุงออกมาแล้วอ่ะคือเหมือนผมมันดู มีน้ำหนักมากขึ้น เหมือนผมมีน้ำหนักมากขึ้นแต่ อันเนี้ยยังไม่ได้สระเองนะคะอันนี้ยังเป็นการแบบว่าเพราะว่าวันอะทำผมวันคือวันอะจะกลับวันศุกร์ใช่ไหมคะวันมีไปให้ร้านทำผมสระผมมาแล้วมันก็ยังไดมาอยู่แล้ววันเนี่ยยังไม่ได้สระที่นี่นะคะที่นอร์เวย์แต่เดี๋ยวหลังจากวันทำคลิปเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยววันจะไปสระผมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ่อถ้าเราไม่ได้ใช้ร้านทำผม เป่าหรือใดให้เราอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าผมวันมันจะดูแบบเออมีน้ำหนักแบบนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเออเป็นยังไงแต่วันนี้วันแค่จะมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆว่า ร้านทำผม ที่เราไปทำอ่ะเราให้ผ่านถึงราคามันจะสูงนิดนึงแต่สำหรับเราอ่ะเราเราว่าเราพอใจเพราะว่าผมมันดูมีน้ำหนักมากขึ้นจริงๆนะคะดูเป็นทรงมากขึ้นนะคะก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆไปทำเหมือนกันนะคะอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะคะเดี๋ยววันจะขึ้นวันจะแอดชื่อร้านไว้ให้นะคะร้านไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่นี่วันถือว่าวันมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆว่าเออพอเราไปทำแล้วเราถูกใจเราพอใจนะคะ สีสวยถูกใจมากมายนะคะ แล้วก็แบบว่าผมดูมีน้ำหนักนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงวันจะแอด ร้านไปให้นะคะในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อย ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆท่านไหนอยากลองไปทำดูหรืออะไรเงี้ยลองเข้าไปสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ เพราะที่ร้านจะมีเพจของร้านเขาอยู่อยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงไปเลือกดูนะคะ เพื่อนๆเลือกตามความ เหมาะสมเลือกตามความ พร้อมของแต่ละท่านนะคะ เพราะเนื่องจากของวันเนี่ยผมวันพังมาก วันทำสีผมมาหลายรอบมากแล้วผมพังปลายผมไม่โอเคเลยนะคะ ก็แล้วก็น้องๆเอ่อเราอยากเล่าเรื่องนึงก็คือคุณสามีดิฉันก็ไปนั่งเฝ้าดิฉันทำผมนะคะ แล้วก็ไปแกล้งช่างนะคะทุกคนไปนั่งแกล้งช่าง ช่างก็มือสั่นไม่กล้าไม่กล้าเล็มผมให้เราต่อเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันเป็นเรื่องตลกตลกไม่ได้มีอะไรค่ะ คุณสามีดิฉันเป็นคนโรคจิตค่ะ ไม่อยากให้ดิฉันตัดผมนะคะ ทั้งๆที่ดิฉันบอกว่าตัดผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดิฉันก็ยาวค่ะ ผมดิฉันยังไงเป็นคนผมยาวไวอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงวันนี้วันขอจบคลิปนี้ด้วยเรื่อง เอ่อวันไปทำระไปทำผมที่ไหนมานะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะไปเราจะไปเล่าเรื่องเราไปสักคิ้ว <laughs> ทุกคนคงเห็นแล้วนะคะ ว่าวันไปสักคิ้วมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยววันจะมาเล่าให้ฟังว่า สักคิ้วดิฉันก็ไปหาจากไหนมานะคะ อยากบอกจริงๆค่ะว่าเดี๋ยวนี้ความทันสมัยมันแบบว่ามันทันสมัยจริงๆค่ะ อยากรู้อะไรเข้าไปที่อากูหรือพี่ยูนะคะ ไป search มันจะขึ้นมาทุกอย่างหมดเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็ไปตัดสินใจจากคอมเมนต์นะคะ ไปตัดสินใจจากคอมเมนต์ว่า เอ้ย เราดูคอมเมนต์แล้วมันมีคอมเมนต์ประมาณนี้ แล้วเราก็ไปดูหน้าเพจของที่ร้านนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกเอาค่ะว่า เอ้ย เราอยากเราอยากลองไหม เราอยากเสี่ยงไหมนู่นนี่นั่น แต่สำหรับวันอะวันยอมรับตรงๆเลยว่าตอนเนี้ยวันอะเวลาอยากทำอะไรวันเข้าไปดู ข้อมูลแบบไปดูรีวิวไปดู อะไรทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ค่อยมาตัดสินใจว่า เฮ้ย เราอยากเราอยากลองดูไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ววันก็ถือว่า วันประสบความสำเร็จวันไม่มีวันถือว่าวันโอเคมากทั้งเรื่องทำฟันแล้วก็เรื่องร้านทำผมที่ตัวเองหาในอินเทอร์เน็ตเองนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันจะไปนั่งเล่าให้ฟังด้วยเหมือนกันเรื่องวันไปทำคิ้วด้วยนะคะ วันไปทำคิ้วเหมือนกัน ทุกอย่างทำที่ร้านในโคราชหมดเลยนะคะ ทุกอย่างทั้งทำฟันทำผม ทำคิ้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยววันมาเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าวันไปทำคิ้วที่ไหน นะคะ ถ้ายังไงวันขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของวันด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันด้วยนะคะ เอ่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.